โดนโดนจนได้ครับ ลองเล็กๆ โอ้ย ตีตื้ออยู่นานเลยนะครับผมตัวนี้ สายใหญ่เลย โอ้ น่าจะได้นะครับเกือบโลนะครับผมตัวนี้นี่ครับ ตัวใหญ่เลยปลาช่อนลำห้วยนะครับผม กัด ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีทองนะครับผม เป็นร่อง เป็นร่องห้วย นี่นะครับผมแคบๆก็ตี ตีจุดน้ำนิ่งๆอย่างนี้นะครับผมลำห้วยใหญ่นู่นนะครับผมอยู่ข้างนอกนู่นนะครับผม นะครับเห็นน้ำไหม นั่นแหละครับอันนี้ก็อีกห้วยหนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็น่าตี ลำห้วยมีจุดน้ำนิ่งๆตรงไหนก็เลือกตีตรงนั้นนะครับผม มีตัวซ่อนอยู่ครับ อ่ะนี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับ ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผม ตัวนี้สีทองยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีทอง ครับสุดยอดมากๆครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วสีทองครับผม